บรมาจารย์ใหญ่ฝ่ายสติปัฏฐานสี่ บรมาจารย์ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานท่านหนึ่ง มีภูมิจิตภูมิธรรมสูงส่งลึกซึ้งยิ่งใหญ่มหาศาล บรรดาอัครศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดกุศโลบายธรรมในสำนักของท่าน ต่างมีชื่อเสียงกิตติคุณเกริกก้อง เป็นที่เคารพเลื่อมใสของสาธุชน ทั้งในและต่างประเทศ อาทิเช่นหลวงปู่จำเนียร สีลเสฏโฐ แห่งวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ หลวงปู่สุทัศน์โกสโล แห่งวัดกระโจมทองจังหวัดนนทบุรี หลวงปู่วิชัยเขมิโย แห่งวัดถ้ำผาจมจังหวัดเชียงรายเป็นต้น หลวงปู่จำเนียร สีลเสฏโฐนั้น ใช่แต่เป็นที่เคารพเลื่อมใสของมนุษย์ แม้แต่ภูตผีปีศาจทั่วเอเชียก็รู้จักกิตติคุณ และเคารพยำเกรงท่านดุจเทพเดินดิน สำหรับหลวงปู่วิชัยเขมิโย ผ่านการจาริกธุดงค์มาอย่างยาวนาน แก่กล้าในทางธรรม และมีอำนาจพลังจิตเป็นเยี่ยม ได้การยอมรับจากพระป่ากรรมฐานในเรื่องภูมิจิตภูมิธรรม เป็นที่เคารพยำเกรงของผีไพรผีดงผีป่าผีถ้ำ ตลอดถึง รุกขเทวาเจ้าป่าเจ้าเขา ทั้งบนแผ่นดินไทยและป่าดงดิบเมืองพม่า ลาวเขมรต่ำกัมพูชา แต่ท่านเหล่านี้ต่างให้ความเคารพบูชา องค์บรมาจารย์ที่อบรมสอนสั่งวิชาความรู้เสมอด้วยเสียงกล้าว อย่างไรก็ดี เป็นเรื่องน่าพิศวง ที่พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายสติปัฏฐานสี่ มีเกียรติคุณชื่อเสียงไม่โด่งดังไกลนัก เหตุไฉนยายจึงเป็นเช่นนั้นไปได้ ความลับที่ซ่อนอยู่ในประวัติของท่านคือคำตอบ ชาติภูมิของท่านถือกำเนิดเมื่อปีพุทธศักราช 2457 ณ บ้านคันคู อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี นามเดิม คือแป้นชาวเวียง มารดาถึงแก่กรรมตั้งแต่ลูกๆยังอายุน้อยนิด บิดาจึงพาลูกทั้งห้าเดินทางกลับถิ่นเดิมคือบ้านกงจักร พักอาศัยอยู่ที่บ้านคุณปู่ เมื่อเติบโตถึงวัยเรียน บิดาก็พาไปรับการศึกษา ที่สำนักวัดใกล้บ้าน ห้องเรียนได้แก่ศาลาวัดบ้างใต้ถุนศาลาการเปรียญบ้าง แล้วแต่พระอาจารย์ท่านสะดวก ก่อนขึ้นป.1 ต้องเรียนชั้นมูล สมุดสำหรับขีดเขียนคือกระดานชนวน1แผ่น ราคา3 สตางค์ หนังสือคือความรู้ที่หลั่งไหล มาจากสมองส่วนความจำของอาจารย์ ศิษย์ต้องจดลงบนกระดานชนวน จดแล้วต้องจำให้แม่น เนื่องจากต้องลบตัวหนังสือออกไป เพื่อจดบันทึกความรู้ใหม่เพิ่มเติมทุกๆ10 นาที กระดานชนวนก็หาซื้อยาก ห้ามพลั้งเผลอทำตกหล่นเป็นอันขาด เพราะแตกง่ายพอๆกับถ้วยแก้ว ต่อมา ตอนอายุได้12 ปี คุณปู่ก็ถึงแก่กรรมไปตามวัย เลยบรรพชาเป็นสามเณรที่เรียกว่า บวชหน้าไฟ เพื่ออุทิศบุญกุศลไปให้คุณปู่ เผาศพปู่แล้วเกิดพึงใจในร่มกาสาวพักไม่ยอมสึกแต่ก็ต้องสึกจนได้ เพราะไม่มีใครดูแลบ้านและน้องๆที่ยังเล็ก โตเป็นหนุ่มวัยรุ่นได้รู้ว่า ชายฉกรรจ์สมัยนั้น ต้องรอบรู้ในวิทยาอาคม ไม่งั้นจะตกเป็นเบี้ยล่างถูกข่มเหงไม่จบไม่สิ้น จึงออกตะเวนไปฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์ที่มีวิทยาอาคมเข้มขลัง ทำให้มีวิชาดีติดตัว เรื่องหนังเหนียวไว้ใจได้ มีดพระกระทาขวานแม้กระทั่งลูกปืน ไม่ได้แอมเลือดเป็นอันขาด กระทั่งอายุ19 ปี พบเจอพระป่าธุดงค์มาจากเวียงจันทร์ราชอาณาจักรลาวรูปหนึ่ง มีปฏิปทาน่าเลื่อมใส โดยเฉพาะการเดินจงกรม อริยบทเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ องค์อาจสง่าและสงบสำรวมทุกย่างก้าว ใบหน้าบอกอารมณ์จิตอันผ่องแผ้วเบิกบาน เลยแวะไปแอบดูท่านเดินจงกรมที่วัดกงจักรเป็นประจำขณะที่เริ่มมีศรัทธาในทางธรรม ชีวิตในวัยหนุ่มก็ล่อแหลม ต่อการสร้างกรรมทำบาปไม่ใช่เล่น เพราะบรรดาไกลเกลอที่สนิทกัน นิยมทดลองวิชาอาคมด้วยการยกพวกไปตีกับนักเลงถิ่นอื่น ให้รู้แน่ไปเลยว่าใครจะหนังเหนียวกว่า วิชาดีของฝ่ายใดจะปกป้องตัวเองได้อย่างทรงประสิทธิภาพ วิดวิดจะโดนข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา บิดาเห็นว่าให้อยู่เป็นฆราวาสต่อไป อาจกลายเป็นไอ้เสือร้ายมีรางวัลนำจับ เลยขอให้บวชในปีพุทธศักราช 2477 ณ วัดศรีบัวบาน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี อุปสมบทแล้วธรรมเนียมของพระบวชใหม่ ต้องไปจำพรรษาที่วัดกงจักร ซึ่งเป็นวัดป่า มีต้นไม้ร่มรื่นเหมือนป่าจริงๆเป็นเหตุให้ได้ฝึกอบรมธรรมปฏิบัติ กับพระป่าชาวเวียงจันทร์รูปนั้น แต่แล้ว จอมมารผู้ศักดาเดชนามว่าขันธมาร ก็ด่วนมาตัดรอนเส้นทางธรรมอย่างไม่น่าเชื่อ เพิ่งบวชได้10 เดือนเศษ ก็อาพาธด้วยโรคเหน็บชาอย่างแรง ขณะที่ว่า นั่งทำสมาธิหรือสวดมนต์ไม่ได้เลย จำต้องสึกออกไปทำงานหนัก เพื่อให้กล้ามเนื้อได้รับการบริหารจะได้แข็งแรงขึ้น และเข้าป่าขุดหาสมุนไพรมาต้มเคี่ยวเป็นโอสถรักษาโรค อันเป็นตำรับโบราณ ดื่มกินแล้วโรคเหน็บชาค่อยๆสลายหายไป คือหายช้าแต่หายแล้วหายเลยไม่มีวันย้อนกลับมากำเริบอีก พ้นจากการถูกโรคาพยาธิเบียดเบียน คราวนี้ ตัดสินใจยอมตายในพระศาสนา เข้ารับการอุปสมบทที่วัดศรีบัวบานแห่งเดิม มีฉายาในทางธรรมว่า ธรรมทโรภิกขุ เรื่องทรัพย์สมบัติของบิดามารดา ซึ่งถึงแก่กรรมไปแล้ว ยกให้พี่น้องสายโลหิตไปทั้งหมด เพราะบวชคราวนี้ไม่มีการสึกอีก กุศโลบายธรรมที่ได้รับในระยะแรก ยึดหลักของพระอาจารย์ชาวเวียงจันทร์ราชอาณาจักรลาว คือการเดินจงกรม ถ้าเดินให้ถูกเดินให้เป็น จะทำให้มีสติผ่องแผ้วไพบูลย์เป็นมหาสติทีเดียว แต่รายละเอียดมีเป็นอันมากขอข้ามไปไม่กล่าวถึง สรุปย่อๆว่า ทำให้แข้งขามีกำลังวังชาดี สติดี ต่อด้วยนั่งสมาธิ จิตสงบได้รวดเร็ว สามารถพิจารณาสภาวะธรรมที่เรียกว่า ปัจจุบันธรรมได้อย่างคล่องแคล่วชำนาญตั้งแต่พรรษาแรก ระหว่างนั้นทางวัดเปิดการสอนปริยัติ เพื่อให้พระเณรและญาติโยมได้ศึกษาพระธรรมวินัย ท่านก็ต้องไปเรียนกับเขาด้วย ปรากฏว่า ทำความเข้าใจได้อย่างง่ายดายเกินคาด ทำให้รู้ว่า ผู้ที่ผ่านการฝึกสมาธิภาวนา จะช่วยให้มีความจดจำเป็นเลิศ สามารถสอบได้นักธรรมตรีโทเอกอย่างสบายในเวลาอันสั้น แล้วต่อด้วยการเรียนรู้ภาษาบาลีและภาษาขอม ซึ่งก็รู้แจ้งจบหลักสูตรได้ในเร็ววันมิทันช้า ระหว่างนั้น การนั่งสมาธิเดินจงกรม ยังทำอย่างต่อเนื่อง การเรียนไม่ใช่อุปสรรค ได้นักธรรมเอกแล้ว มีความเห็นว่าออกท่องธุดงค์เป็นพระป่ากรรมฐานดีกว่าหาความรู้ทางปริยัติ คิดแล้วก็กราบลาท่านสมภาร แบกกลดสะพายบาตรออกจากวัดกงจักร ท่องธุดงค์ไปตามป่าเขาเถื่อนถ้ำ จนมาถึงกรุงเทพ ก่อนจะเลี้ยวลัดไปทางตะวันออกถึงป่าเมืองปราจีนบุรี ที่สมัยนั้น ยังเป็นดงดิบเต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ป่าและภูตผีปีศาจ แต่เอาตัวรอดได้ด้วยการแผ่เมตตา และมีศีลบริสุทธิ์เป็นเกาะแก้วกายสิทธิ์คุ้มครองผองภัยได้ทุกจำพวก ไม่ใช้วิชาอาคมเข้าต่อต้านแม้แต่ครั้งเดียว ป่าใหญ่ตามเทือกเขาภาคเหนือ และดงดิบอันกว้างใหญ่ภาคอีสาน โคจรธุดงค์ไปทั่วทุกแหล่งแห่งที่ ได้พบเจอพระป่าธุดงค์กรรมฐานระดับอริยสงฆ์หลายองค์ พวกท่านเมตตาสอนสั่งอุบายธรรมให้เป็นอเนกประการ ทรงคุณประโยชน์ต่อการปฏิบัติสมณธรรมเหลือที่จะกล่าวเปรียบประมาณ กระทั่งค่ำคืนหนึ่ง ระหว่างนั่งทำสมาธิอยู่กลางป่าเพียงลำพัง เกิดจิตรู้ขึ้นเองว่า ให้ยกมือขึ้นช้าๆแล้วค่อยๆผ่อนลงไปที่เดิม ทำซ้ำๆกันอย่างที่ว่านี้ไปเรื่อยๆปรากฏว่า ลองทำดูแล้ว ดับสัญญา คือ ความจำได้หมายรู้แห่งอื่น ไปกำหนดรู้ที่ฝ่ามือแห่งเดียว จิตสงบนิ่งไม่แส่สายไปมา สติตัวรู้จำชัดดีมาก นั่งสมาธิแล้ว จิตสงบเข้าถึงเอกตารมณ์ คือ มีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวได้เร็ว ถีนมิทะ ความง่วงเหงาหาวนอนไม่มาวอแวรบกวนเลย สามารถใช้แนวทางนี้ปราบกิเลสบางชนิดลงได้ เอาชนะตัวเองได้เป็นบางส่วน เมื่อเห็นผลดีในการปฏิบัติธรรมแล้ว ก็จาริกธุดงค์ไปยังปักใต้ โดยรอนแรมไปกลางป่าลึกบ้าง ชายทะเลตามหาดทรายบ้าง ด้วยภาคใต้ มีทะเลกระนาบอยู่สองฟากข้าง กระทั่งไปถึงนครศรีธรรมราช พบเจอวัดร้างแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ด้านหลังองค์พระบรมธาตุเจดีย์เมืองนคร เห็นว่าสงบสงัดวิเวกดี จึงอธิษฐานปักกลดบำเพ็ญเพียรอยู่ที่วัดร้าง ซึ่งชาวบ้านแถบถิ่นนั้นเรียกกันว่าวัดชายนา ไม่ช้าไม่นาน ได้มีภิกษุสงฆ์ 6-7 รูปผู้ฝักใฝ่ในทางธรรมมาอยู่ด้วย ท่านก็อนุโลมสอนสั่งให้ด้วยเมตตา บอกด้วยว่าการยกมือขึ้นลงนี้ อย่าหลงเข้าใจว่ากิเลสตัณหาอุปาทานจะหมดสิ้นไป เป็นเพียงอุบาย เพื่อทำให้จิตสงบลงสู่องค์สมาธิได้เร็ว และได้อาศัยความสงบเป็นบาทฐานในการเจริญวิปัสสนาต่อไป ขณะยกมือขึ้นขึ้นลงลงอย่างช่ำช้า ให้เอามโนผัสสะ เมื่อจับความรู้สึกที่ฝ่ามือได้แจ่มชัด แสดงว่าสติแก่กล้า ทำให้จิตเข้าถึงการมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวได้แล้ว ต่อไป ก็ให้วางมือขวาทับมือซ้ายตามหลักการนั่งสมาธิดังเดิม แล้วหยั่งความรู้สึกลงที่ทรวงอกทั้งสองข้าง หัวใจเต้นช้าเร็วกี่ตุบ อันเป็นสภาวะของรูปนาม กำหนดรู้หมดด้วยสติเรียกว่ามโนผัสสะ ตอนนี้ทุกของสังขาร จะปรากฏขึ้น ก็ต้องพิจารณาทุกข์ให้เกิดปัญญา ที่เรียกว่าการดูจิตในจิต ที่มีอยู่ในสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ภิกษุสงฆ์ 6-7 รูปที่มาฝากตัวเป็นศิษย์ ปฏิบัติตามคำชี้แนะของท่านแล้วเกิดผลดีในทางธรรมอย่างน่าพึงใจ จึงอยู่ช่วยกันทำวัดร้างให้น่าอยู่อาศัย ญาติโยมในละแวกนั้นเห็นดีด้วย เลยพากันมาช่วยอีกแรงหนึ่ง ทำให้วัดชายนาพ้นจากการเป็นวัดร้าง มีเสนาสนะครบถ้วนพอสมควร คนขี้เหล้าเมายา เมื่อได้รับการสอนสั่งอย่างถูกช่องร่องรอย สามารถนั่งทำสมาธิเลิกดื่มเหล้าได้เด็ดขาด ซ้ำยังสำเร็จวิชาทางจิต เกิดฤทธิ์อำนาจแยกกายแยกจิต ไปพบเห็นแดนสนธยา อันเป็นรอยต่อระหว่างสามภพสามภูมิ คือมนุษย์ภูมิ นรกภูมิ และโลกสวรรค์ ได้พบเจอโอปปาติกะ คือผู้รอคอยการเกิดและจิตวิญญาณต่างๆทำให้รู้ว่าสถานที่ ที่ไปของคนดีคนชั่วมีอยู่จริง ไม่กล้าสร้างกรรมทำบาปอีกเลย แต่ท่านซึ่งเป็นต้นตำรับวิชาลี้ลับในพระศาสนา ซึ่งสาบสูญการถ่ายทอดนานเป็นพันๆปี ไม่เคยแสดงตัวว่ามีคุณวิเศษอะไรเลย แม้กระนั้น ชื่อเสียงกิตติคุณก็โด่งดังไปทั้งเมืองนคร เป็นเหตุให้พระสงฆ์องค์เณร ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาจากที่อื่น พากันมาฝากตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนธรรมะปฏิบัติกับท่านอย่างมืดฟ้ามัวดิน ทำให้หลายวัดซึ่งเป็นเจ้าที่เจ้าทางมาก่อนเพ่งเล็งอย่างไม่พอใจ เปิดฉากเล่นงานท่านอย่างดุร้ายหลายอย่าง เช่น เช้าตรู่โคจรไปบิณฑบาตตามกิจวัตร ภิกษุท้องถิ่นก็บ่นด่าเสียให้หายด้วยถ้อยคำหยาบคายทำนองว่า มาแย่งอาหารที่คนอื่นควรได้ ตกค่ำนั่งทำสมาธิบริกรรมภาวนาอยู่ในกุฏิ จะมีมือมืดเอาท่อนไม้บ้างก้อนอิฐก้อนหินบ้างขว้างปาใส่หลังคากุฏิ ทะลุโวแหว่งไปหมด ปะเหมาะถึงกับยกพวกนักเลงมาเดินเพ่นพ่านอยู่ในวัด ส่งเสียงข่มขู่ให้หวาดกลัวต่างๆนานา ทำเอาญาติโยมและพระเณรที่กำลังปฏิบัติธรรม อกสั่นขวัญแขวนไปตามๆกัน แต่ท่านยิ้มอารมณ์ดีบอกว่า เดี๋ยวพวกเขาง่วงหนักๆเข้าก็กลับบ้านไปนอน อย่าเดือดเนื้อร้อนใจไปเลยไม่มีอะไรหรอก ญาติโยมชาวบ้านทักท้วงว่า หลวงพ่อมีวิชาดีอยู่กับตัว ทำไมไม่สั่งสอนไอ้พวกนี้ให้หลาบจำบ้าง ท่านอธิบายอย่างไม่เดือดร้อน อาตมาและพวกโยมฝึกอบรมจิตเพื่อตัดกิเลสให้หมดสิ้นไป เมื่อรู้ว่าเขาเอากิเลสมาโยนให้จะรับไว้เชียวหรือ การดับกิเลสชื่อความโกรธเสียได้ เชื่อว่าชนะใจตนเอง มีค่าเหนือกว่าชนะศึกสงครามใดในโลก เพราะการชนะใจตนเองชื่อว่าขันติบารมี ตกลงท่านไม่ยอมแสดงฤทธิ์อภิญญาใดๆสักอย่างเดียว แต่อันตรายทั้งที่ลับที่แจ้ง ก็ทำอะไรท่านไม่ได้ มีเพียงบรรดาศิษย์ก้นกุฏิที่แสดงอำนาจพลังจิตให้ประจักษ์แก่คนทั้งหลาย อาทิหลวงปู่จำเนียร สีลเสฏโฐ หลวงปู่วิชัยเขมิโย หลวงปู่สุทัศน์โกสโลเป็นต้น หลังจากหลายปีผ่านไป ใช่แต่พระเณรและสาธุชนคนไทยจะพากันฝากตัวเป็นศิษย์ แม้ชาวต่างชาติก็แห่มาบวชเรียนที่วัดชายนาเป็นจำนวนมาก ศิษย์เอกรุ่นแรกจึงกราบลาไปท่องธุดงค์บ้าง ไปสร้างวัดวาอารามเผยแพร่พระศาสนาที่เมืองอื่นบ้าง แต่ว่าหมู่มารก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ กล่าวคือ วัดชายนา กับวัดเท้าโคตร ปลูกสร้างอยู่บนที่ดินโฉนดเดียวกัน เมื่อวัดชายนามีเสนาสนะบริบูรณ์ ไม่ว่ากุฏิศาลา โบสถ์วิหาร ทางวัดเท้าโคตรได้อ้างสิทธิ์บนที่ดินซึ่งใช้โฉนดเดียวกัน ส่วนท่านโคจรมาจากแถบถิ่นอื่น ต่อสู้กันทางกฎหมาย มีแต่สร้างความเสื่อมเสียให้พระศาสนา ประจวบกับศรัทธาญาติโยมจังหวัดสุราษฎร์ธานี นิมนต์ให้สอนธรรมะที่อำเภอพุนพิน เลยย้ายไปจำพรรษาที่วัดสุคนธาวาส อำเภอพุนพิน ได้ศิษย์เอกคนใต้ คือ หลวงปู่จำเนียรช่วยเทศโปรดญาติโยม เพราะคนใต้ด้วยกัน ย่อมเทศได้ลึกซึ้งถึงใจคนใต้ แต่แล้วก็เข้าอีรบเดิม คือโดนนักบวชเจ้าถิ่นหาทางขับไล่ทุกกระบวนท่า ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เล่นงานด้วยคาถา หลวงปู่จำเนียรปีนั้นยังหนุ่มฉกรรจ์ ทำใจให้สงบไม่ไหว หนีไปสร้างความเจริญรุ่งเรืองที่วัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ แหล่งใหญ่ของคนธรรพ์ และพญายักษ์ผู้เรืองมหิทธิฤทธิ์ แต่เคารพพระธรรมคำสอน ช่วยสร้างวัดถ้ำเสือ จนมีชื่อเสียงโด่งดังไปถึงในรั้วในวัง สำหรับท่าน ธุดงค์ย้อนกลับมาทางภาคกลาง ช่วยญาติโยมสร้างวัดแห่งหนึ่ง ชื่อวัดเขากิวจังหวัดเพชรบุรี ปรากฏว่า แนวทางการปฏิบัติธรรมของท่าน มีพระเณรและสาธุชนให้ความศรัทธาอย่างล้นหลาม เพราะฝึกจิตเจริญสติปัฏฐานสี่ตามที่ชี้แนะให้แล้ว เกิดความรู้เห็นน่าอัศจรรย์ทันตาเห็น ภิกษุสงฆ์บางรูปสำเร็จทิพย์จักษุญาณ ชาวบ้านหลายรายเข้าถึงการมีจิตสัมผัส สามารถสื่อสารกับภพอื่นภูมิอื่น แต่มารก็ตามราวีในเวลาเดียวกัน นั่นคือ นักบวชเจ้าถิ่น สุมหัวกันกลั่นแกล้งท่านทุกรูปแบบ ในขณะที่ท่านปฏิบัติสมณธรรม เข้าถึงภูมิจิตทางพระศาสนาอย่างลึกซึ้ง อย่างรู้ว่า ผู้ประกอบความดีเพื่อส่วนรวม ย่อมต้องผจญกับมารด้วยขันติ คือความอดทน คำว่ามารหมายถึง สิ่งที่ขัดขวางเป็นอุปสรรคต่อการทำความดีในพระศาสนา ท่านจำแนกออกมาเป็น5จำพวก คือ 1. ขันธมาร ได้แก่เบญจขันธ์ หรืออีกในหนึ่งก็คือ สังขารร่างกายของเรา 2. กิเลสมาร หมายถึง ความคิดฝ่ายต่ำที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราเอง 3. อภิสังขารมาร คือบาปกรรมที่เราเคยทำไว้แต่หนหลัง หรือชาติปางก่อน 4. มัจจุมาร ได้แก่ความตาย ทำให้หมดโอกาสปฏิบัติธรรม 5. เทวบุตรมาร หรือเทวบุตรมาร หมายถึงเทพฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ ตัวก่อกวนการทำสมาธิ แม้แต่พระพุทธองค์ก่อนตรัสรู้ ก็ผจญพญามาร นำกองทัพมารน้อยใหญ่มาขัดขวาง มิให้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณ บรรลุแล้ว พญามารก็ยังตามผจญอีกหลายครั้งหลายหน พวกเดียรถี ก็สวมหัวใจมาร พยายามทำลายเกียรติคุณของพระองค์ทุกวิถีทาง เช่น ส่งศิษย์สตรีไปกล่าวประกาศว่า ตั้งครรภ์กับพระบรมศาสดา เพื่อให้ชาวชมพูทวีปเสื่อมศรัทธาไม่เลื่อมใส แต่พระองค์ ทรงใช้ขันติความอดทนเป็นธรรมาวุธ ไม่โต้เถียงอธิบาย ปล่อยให้ความจริงเผยตัวออกมาเองว่าถูกใส่ร้าย สำหรับท่านใช้ขันติต่อสู้ด้วยความสงบ กระทั่ง ชาวบ้านชาวเมืองรู้ความจริงว่าใครผิดใครถูก ก็มอบหมายให้ศิษย์ คือพระอาจารย์บุญส่งอยู่ดูแลวัดเขากิว เพื่อไม่ให้พุทธบุตรในพระศาสนาล้างผลาญกันเอง แล้วท่องธุดงค์เข้าเมืองหลวง เข้าจำพรรษาที่วัดราชนัดดา ใกล้กับโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทยบริเวณแยกผ่านฟ้า ต่อมาไม่นาน ท่านพระครูสังวรสมาธิวัฒน์แห่งวัดเพลงวิปัสสนา พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานอีกท่านหนึ่งในยุคนั้น ชวนไปถวายสักการะ สังเวชนียสถานที่ชมพูทวีปอินเดีย ได้อนุเคราะห์ให้ท่านไปด้วย ไปถึงแดนพุทธภูมิแล้ว เกิดความรู้เห็นในสิ่งลี้ลับมหัศจรรย์หลายอย่าง สร้างความปลาบปลื้มยินดีเป็นล้นพ้น นับเป็นสุภสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลแก่ชีวิตอย่างหาที่เปรียบมิได้ แต่ขอปิดไว้เป็นความลับเช่นเคย เนื่องจาก ไม่ต้องการเปิดเผยคุณวิเศษของตัวเอง แต่ถ้าเป็นคุณวิเศษของศิษย์ก้นกุฏิ จะช่วยประกาศกิตติคุณให้รู้ทั่วกัน อันหนึ่ง ผลงานการเผยแพร่พระศาสนาอย่างได้ผลของท่าน บรรดาพระเถระชั้นผู้ใหญ่ ตลอดถึงสมเด็จพระสังฆราช หรือป๋า แห่งวัดโพท่าเตียนกรุงเทพ ได้เฝ้าติดตามข่าวของท่านเสมอมา พระองค์ทรงทราบว่า คณะของท่านถูกข่มเหงรังแกอยู่เรื่อย คราวหนึ่ง จึงมีรับสั่งให้เข้าเฝ้า เพื่อตรัสถามสารทุกข์สุขดิบฉันมีพระเมตตาจิต ก็ทูลตอบไปว่า กระผมเป็นพระบ้านนอก ท่องธุดงค์เผยแพร่พระสัทธรรมไปทุกหนแห่ง ไม่มีที่พักอาศัยแน่นอนตายตัว สมเด็จพระสังฆราชวัดโพ มีพระกรุณาอย่างล้นเหลือ ทรงทราบว่า ในป่าแห่งหนึ่ง มีวัดชื่อวัดกระโจมทอง สภาพรกร้างไม่มีพระเณรจำพรรษา ถึงกับเสด็จนำทางไปที่นั่น โดยมีท่านตามเสด็จไปข้างหลัง ไปถึงแล้วทรงตรัสว่า สงบดีธรรมทโร อยู่ดีมีสุขที่นี่เถอะ หลังจากนั้นด้วยพระบารมีแผ่ไพศาล ท่านสามารถปรับปรุงวัดกระโจมทอง ให้เป็นธรรมสถานอันรุ่งเรืองจำเริญในเวลาอันสั้น มีพระเณรมาจำพรรษา ฝึกจิตทำสมาธิมากหน้าหลายตา ส่วนท่าน ยังคงแวะเวียนไปดูแลวัดชายนาที่นครศรีบ้าง วัดเขากิ่วแห่งเพชรบุรีบ้าง วัดกระโจมทองบ้าง เนื่องจากมีลูกศิษย์เป็นชาวต่างชาติเป็นอันมาก เขาเหล่านั้นศรัทธาเลื่อมใสการสอนสั่งของท่านผู้เดียว ถ้าละทิ้งกลางคันก็จะดูกระไรอยู่ ต่อมา มีโยมชื่อตาลเป็นอุบาสิกา ซึ่งเลื่อมใสแนวทางการเจริญสติปัฏฐานสี่ ที่ท่านเผยแพร่อยู่ เพราะปฏิบัติตามอุบายวิธีที่ให้ กำหนดจิตไว้กลางฝ่ามือ แล้วยกแขนขึ้นลงช้าๆ ทำให้จิตสงบได้เร็วดีมาก ถึงแม้นักปฏิบัติธรรมสายอื่น จะติดเตียนให้ได้ยินว่า ทำอย่างนั้นเท่ากับส่งจิตออกนอก มันจะแส่สายไปเป็นสมุทัยนำความทุกข์มาให้ โยมปฏิบัติดูแล้วไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย เพราะทรงสติไว้ได้ตลอดเวลา สามารถตัดวิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย และนิมิตลวง ทำให้เกิดความสมบูรณ์ทางสติดีเยี่ยม อุปมาเหมือน การทำสมาธิด้วยวิธีเดินจงกรม ก็ต้องกำหนดจิตไว้ที่ฝ่าเท้า ยกก้าวย่างเหยียบ ทำให้ผู้เดินมีสติรู้ตัวรู้ตนตลอดเวลานั่นเอง เพียงแต่เปลี่ยนจากเท้าเป็นมือ จัดอยู่ในหลักสมถกรรมฐาน เมื่อสมถะแก่กล้าดีแล้ว ให้นั่งตัวตรงมือขวาวางทับมือซ้าย พิจารณาพระไตรลักษณ์ ดำเนินจิตสู่ภูมิวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อเข้าถึงความรู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรมต่อไป โยมตาลเป็นชาวเมืองสุพรรณเช่นเดียวกับท่าน ด้วยความเลื่อมใส จึงถวายที่ดินเป็นทุ่งนาให้ท่าน สร้างวัดวาอาราม ที่ผืนนี้อยู่ติดถนน แต่ห่างไกลตลาดแหล่งชุมชนลิบโลก บนท้องทุ่งฟากหนึ่งเป็นสวนมะม่วง ถัดไปมีต้นไทรเก่าแก่โบราณอายุเป็นร้อยๆปี แผ่กิ่งก้านสาขาร่มรื่นเป็นรมณียสถาน อาศัยเหตุที่มีต้นไทรเป็นสัญลักษณ์ เมื่อสร้างวัดแล้วเสร็จจึงขนานนามให้ว่าวัดไทรงาม การก่อสร้างเริ่มต้นและแล้วเสร็จรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ จุดประกายริษยาให้แก่นักบวชเจ้าถิ่นตามเคย แต่คราวนี้ มีคนตามแห่น้อยถึงน้อยมาก เนื่องจากท่านก็เป็นคนเลือดสุพรรณเช่นกัน การเทศโปรดญาติโยมชาวสุพรรณด้วยเสียงเน่อๆสำเนียงพื้นบ้าน เข้าถึงจิตใจชาวสุพรรณทุกเพศวัย สามารถเผยแพร่พระศาสนาได้ตลอดรอดฝั่ง มีกิตติคุณขจรกระจายไปทั่วทิศานุทิศ มีศิษย์และผู้เคารพนับถือทั้งในและต่างประเทศ ทั้งที่ท่านไม่เคยแสดงคุณวิเศษใดๆทั้งสิ้น หากแต่พระเณรและญาติโยมที่ปฏิบัติธรรมตามคำสอน ต่างเข้าถึงความสำเร็จในทางธรรม และทางมีฤทธิ์อภิญญาสมาบัติมากหน้าหลายตา ที่มีชื่อเสียงโด่งดังกังวานไกลไปทั่วทวีปเอเชียก็คือ หลวงปู่จำเนียร สีลเสฏโฐ อริยสงฆ์แห่งวัดถ้ำเสือ จังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นแรกของหลวงปู่ธรรมธโร แห่งวัดไซงามธรรมธารามอำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี